อยากจะบอกทุกคนนะคะวันนี้มีคนถามนานาเข้ามา ในหลายๆในหลายๆแบบจากช่องทางต่างๆนะคะว่า นานา ตั้งสติแล้วหาวิธีที่จะแก้ไขต่างๆยังไงก็ บอกอย่างนี้แล้วกันนะคะว่าคือวันนี้ก็ อยู่กับตัวเลขทั้งหมดแล้วก็พยายามจะ รวบรวมแล้วก็ตั้งสติถึง priority ต่างๆว่าอันไหนที่ทำเสร็จแล้วตรงไหนทำตรงไหนต่อแล้วก็ ทุกอย่างมันคืออยู่ในเรื่องของการ หาทางแก้ไข แล้วก็ เดินหน้าเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างมันได้กลับคืนไปให้เร็วที่สุด คือจะบอกว่าหลายคนก็บอกเอ้ยแบบ ตัวเลขต่างๆมันเยอะมากเลยแล้วพี่นานาจะทำยังไงมันจะเป็นไปได้ยังไงคือพี่นานาจะบอกว่า คือนานากำลังทำ โปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์นะคะที่บอกไปว่า อยากจะให้โปรเจกต์นี้สำเร็จซึ่ง ก็ใกล้มากๆแล้วอะค่ะก็คิดว่า ถ้าตัวนี้สำเร็จก็น่าจะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไป ได้บ้างก็ แล้วก็มาสู้ใหม่แล้วก็มาเริ่มใหม่ หัวเขาสงขลาคนหัวเขาสงขลา ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆแล้วก็ตัวนายเองก็หลังจากพอรู้ว่าเรากำลังจะมีโปรเจกต์ตัวหนึ่งที่พยายามจะทำให้สำเร็จใช่ไหมคะก็เลย อีกหนึ่งอย่างก็คือพยายามจะติดต่อไปหาเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่ เราก็จะบอกว่าเราก็อยากจะเข้าไปชดใช้แล้วก็ทำตัวเลขที่พอใจ ก็ มีบางคนติดต่อได้นะคะบางคนก็ ติดต่อไม่ได้ก็ยังไม่ได้ทราบว่า จะเป็นยังไงแต่เราก็อยากจะติดต่อเข้าไปค่ะเพราะว่าอยากจะหารือหาทางแก้ปัญหาแล้วก็อยากได้ตัวเลขที่จะมา ทำให้ ทุกอย่างมันดีขึ้นก็เจตนาก็อยากจะไปเคลียร์แล้วก็อย่างน้อยมีตัวเลขว่าโอเคสุดท้ายแล้วมันเซโทอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงบ้างประมาณนี้ค่ะ ก็ ใดๆแล้วก็ สิ่งที่ดีที่สุดคือก็ต้อง ไม่ยอมแพ้แล้วก็อยากจะ แก้ไขปัญหาและไม่หนีปัญหานั่นคือจุดยืนที่นานาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ก็ เรามาที่ พูดถึงคอนเสิร์ตก่อนดีกว่านะคะต้องขออนุญาตนะนี่ต้องขออนุญาตก่อนจริงๆขออนุญาตทุกคนว่า นานาก็ตั้งใจที่จะทำคอนเสิร์ตในครั้งนี้ นี่เป็นครั้งที่3แล้วนะคะ ที่จัดคอนเสิร์ต Land of Music นะคะซึ่งในครั้งนี้จะบอกว่าเป็นครั้งที่ มัน เหนื่อยมากๆแล้วมันก็ ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาในปีนี้ แต่ในสุดท้ายวันนี้ ศิลป พร้อมนะคะแล้วก็มี ในส่วนของ รูปแบบเวทีแสงสีเสียงต่างๆนะคะก็วันนี้นะคะก็ณตอนนี้เวลานี้นะคะก็ยังดำเนิน อยู่เหมือนเดิมแล้วก็ยังคงไปต่อ นะคะ ก็ ใครที่ อยากจะ โอ้ยขอบคุณมาก อ่านคอมเมนต์ไม่ได้แล้วนะ ก็ อยากวันนี้ไลฟ์ก็อยากจะ ขอโทษเพื่อนๆหรือทุกคนที่นานาทำให้ผิดหวังแล้วก็ ช็อกตกใจงงแล้วก็ รู้สึกกังวล หรือได้รับความเดือดร้อน นานารู้ว่าเป็นความเดือดร้อนของ หลายๆคนก็ ต้องขอโทษอีกครั้งนะคะแล้วก็ ขอบคุณแอนนะเมื่อวานขอบคุณมากซาบซึ้งใจมากๆที่ ขึ้นมาไลฟ์เมื่อวานแบบได้แค่นั้นจริงๆแล้วก็ วันนี้ก็ ต้องเดินหน้าไปต่อค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าวิธีการแก้ปัญหาคือก็พยายามจะ ทำโปรเจกต์หนึ่งของตัวเองให้สำเร็จนะคะซึ่งก็ใกล้ๆมากๆแล้วหวังว่าน่าจะผ่อนหนักเป็นเบาแล้วก็หลังจากนั้นก็มาแก้ปัญหาต่อไป ก็พยายามจะโทรหา ทุกคนที่เราจะต้องเข้าไปชำระแล้วก็พยายามจะดูตัวเลขที่มันเหมาะสมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใดๆก็คือ ย้ำจากเมื่อวานนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่ เราเป็นคนทำเองคิดเองคนเดียวแล้วก็ อยากจะแก้ไขปัญหา คนเดียว จริงๆวันนี้ไม่ได้คนเดียวเลยค่ะทุกคน ที่มาตรงนี้เป็นกำลังใจมากๆแล้วก็แน่นอนค่ะบีน่าบรุกลินเป็น ที่สุดของหัวใจแบบนี้แล้ว แล้วก็ ขอบคุณคุณเวด้วยนะคะจะบอกว่า thank you baby for your support ที่ยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆกัน มา วันนี้มีใครช่วยไหมไม่มีแรงเลย ลุงมา ช่วยปักตะกร้ามา เอาวันนี้เวอัมไม่มีแล้ว
อ๋อเหรอ
นี่ตัวไหนอ่ะลุงมาตรงนี้
ลุงลุง
ขอบคุณลุงบอยนะคะ
เอากอทีกอทีโอ โอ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 
อย่าปากเนี่ย
ปากเบี้ยวมา หลายรอบมากเลยอ่ะทุกคนสวัสดีด้วยนะฮะ เนี่ยวันนี้โดนลากตัวมาลุงกำลังจะ นอนละนะฮะแล้วแม่ก็บอกว่าอ่ะมาช่วยหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ ไลฟ์กันผ่าน TikTok กันเป็นประจำอยู่แล้วแต่หลังจากที่เนาะก็เรียกได้ว่ามีข่าวต่างๆที่ก็เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็คงจะได้เห็นกันไปผ่านต่อหน้าสื่ออะไรเรียบร้อยแล้ว ก็คิดว่าแม่ก็ คงจะต้องตั้งหลักตั้งสติกัน
อ๋อจริงๆนะวันนี้
พอสมควรเลยทีเดียว
อยู่ด้วยกันกับพี่บอยตรงนี้ก็ อยากขอโทษลุงด้วยนะ ขอโทษลุงที่ไม่ได้บอก
เอางี้ไหนๆก็มาอยู่หน้าไลฟ์แล้วลุงก็ขอเคลียร์ในส่วนของลุงเหมือนกัน
ลุงมาด้านนี้ได้ไหม
มา
มาด้านนี้เพราะว่ามันเบี้ยวมาด้านนี้ ลุงตกจอตลอดเลย ไม่แม่อยากแบบว่า
อ่ะตบมือไม่ใช่
ขอโทษลุงด้วยไงคือแม่ก็
ไม่ต้องขอโทษอยู่แล้ว
เพราะว่าอยู่กันทุกวันไม่เคยเล่าลุง
คือต้องบอกต้องเคลียร์ตัวเองก่อนนิดนึงว่าลุงบอยกับแม่ก็เจอกัน ตลอดอยู่แล้วแล้วก็ 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีคนถามมาเยอะมากเกี่ยวกับกรณีนี้นะเราก็ต้องบอกว่าลุงก็เพิ่งจะรู้เป็นช่วงท้ายๆเนาะแม่เนาะนะฮะ ก็รู้สึกใจหายก็รู้สึกตกใจก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่เข้าใจ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วอ่ะกำลังจะบอกว่า ลุงอ่ะไม่ใช่คนที่ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้เนาะก็ต้องพูดกันตรงๆเพราะฉะนั้นอ่ะความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ไม่เข้าใจหรือว่าอารมณ์โกรธหรือว่าอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันคนละเรื่องกับ คนที่เขา ได้รับผลกระทบโดยตรงอะไรอย่างนี้นะครับลุงก็อยากจะบอกว่าลุง โอ้ลุงจะร้องอย่าทำอย่างนั้นสิ ลุงกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะลุงไม่ได้เข้าข้างนะแล้วก็ ไม่เข้าใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วอ่ะลุงไม่เข้าข้างแต่ลุงจะอยู่ข้างๆในฐานะพี่ชายของแม่ตรงนี้อย่างน้อยให้รู้ว่าอะไรก็ตามแต่แต่ละคนมีเหตุผลเหมือนกันแต่สำหรับลุงอ่ะลุงมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าลุงจะยืนอยู่ตรงนี้แหละนะแม่เซแม่ก็มาพิงแม่ มีอะไรก็ตามแต่ให้รู้ว่าลุงก็ยืนอยู่ตรงนี้ในฐานะพี่ชายที่ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันอ่ะเป็นยังไงมาถึงวันนี้ก็ยังเป็นพี่บอยลุงบอยคนเดิมตรงนี้ ตามนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรก็ตามแต่ลุงก็ฟังไม่ใช่ลุงไม่ฟังลุงก็ได้ยินเรื่องราวต่างๆมามากมายใน 2-3 วันที่มันมีกระแสข่าวมีการ พูดถึงไม่ว่าจะเป็นหน้าสื่อหลังไมค์หน้าไมค์ on air off air อะไรก็ตามแต่ลุงได้ยินหมดนะฮะแต่ในขณะเดียวกันหลายคนก็ถามว่าลุงจะยืนอยู่ตรงไหนลุงก็บอกว่าลุงขอยืนอยู่ตรงนี้แหละให้อีแม่มันพิงให้อีแม่มันรู้สึกว่าหันไปก็ยังมองลุงบอยที่ยังยืนอยู่ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันจนถึงวันนี้30 ปีก็ยังยืนอยู่ตรงนี้
30 ปี
ในฐานะที่แบบ ก็บอยนานา ก็ตามนั้นวันนี้ได้คุยกับด้าวันนี้ก็ไปหาด้าวันนี้ก็ได้คุยกับด้าแล้วก็ แต่ละคนก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปจุดยืนของแต่ละคนก็มีเหมือนกันแต่จุดยืนของลุงก็ชัดเจนว่า ไม่ได้เข้าข้างนะแต่ว่าก็จะยืนอยู่ข้างๆแบบนี้ครับ
ก็เข้าใจอย่างที่ลุงบอกเลยก็แต่ละคนจะจุดยืนที่แตกต่างกันแล้วไม่มีใคร ต้องเหมือนกัน
อือฮึ
ไม่มีใครว่าถ้าคนนั้นทำอย่างนี้คนนี้ไม่ทำแบบนี้แล้วคนนั้นจะดีคนนั้นจะไม่มีใครเลยค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ คนที่ผิดทั้งหมดมันก็คือเราเนาะแล้วก็ เราอยากรับทุกอย่างไว้เองแล้วก็ ไม่ใช่อยากรับทุกอย่างไว้เองเราต้อง พูดไปตามความจริงว่าสุดท้ายแล้วคือเราคิดเองเราทำเองเรา มีเพื่อนแบบ ที่เราสามารถจะแบบพูดเล่า แต่บางทีแบบ เหมือนก็ไม่ได้เลือกที่จะแชร์อะไรแบบนี้ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เลยบางทีนานาเข้าใจว่าวันนี้หลายคนคงช็อกแล้วก็คงรู้สึกว่าฉันรู้จักใครอยู่
อืม
ฉันเอ๊ะผู้หญิงคนนี้คือใคร
อืมฮึ
นานาคือใครคนนี้คือใครแล้วคนนั้นคือใคร เอาจริงๆนะนานาบอกเลยว่ามัน ก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานนะย้อนกลับไปก็ไม่ได้รู้สึกภูมิใจในเวอร์ชันนั้นแล้วก็รู้สึกมัน ไม่มีทางออกกับเวอร์ชันนั้นนะ
อืมฮึ
มันมืดไปหมดเลยอะ
เข้าใจ
แล้วมันไม่มี วันนี้มันดูหนักนะแต่วันนี้มันดูสว่างกว่าวันที่ผ่านมา
อืม
ซึ่งถ้าใครกำลังอยู่ในมืดตรงนั้นน่ะแล้วรู้สึกว่าจะเป็นเหล็กไหลผ่านไปได้คนเดียวงูกินหางอยู่คนเดียวมัน ไม่มีทางชนะแล้วมันยิ่ง หนักไปกว่าเดิม ถ้าวันนี้ใครดูนานาอยู่แล้วรู้สึกว่ากำลังอยู่ในเหตุการณ์นี้นะเนี่ยหาแบบเนี้ย ใครก็ได้สักคนหนึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นี่คือมีตัวเลขตั้งไว้ให้เมืองแล้วมันยังไงบ้าง
แต่อันนี้คำถามจากลุงเนาะคำถามจากลุงเนาะ
มันไปไกลเกิน
ลุงก็อยากจะรู้ตัวเลขเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหมเอางี้คือตอนนี้ลุงอะถามแม่ว่าให้ลุงมานั่งตรงนี้ แม่ต้องชัดเจนกับลุงเหมือนกันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลุงก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกที่ลุงรู้อะลุงไม่ได้เสียเงินเนาะแต่ลุงก็เสียความรู้สึกเพราะว่าแม่ไม่ได้เล่าให้ลุงฟังและบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่
ทำไมไม่เล่า
ทำไมไม่เล่านะเราจะได้ตั้งรับให้มันถูกต้อง
หรือทำไมเล่าอีกแบบ
ทำไมเล่าไม่เหมือนกับสิ่งที่คนอื่นเล่าให้เราฟังมันก็มีคำถามอยู่ในใจถามว่าเสียความรู้สึกไหมเสียมันเสียอยู่แล้วแต่ว่าทำไงได้อะ มันผ่านไปแล้วตรงจุดนั้นเราจะไม่ฟื้นกลับไปตรงนั้นแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอ่ะเดี๋ยวลุงก็จะมีคำถาม หลายๆคำถามไม่ว่าจะเป็นตัวเลขต่างๆว่าลุงฟังมาจากคนนี้เขาบอกว่าเท่านี้ลุงฟังมาจากสื่อนี้เขาบอกว่าเท่านี้คนนู้นคนนี้ลุงจะไม่เชื่อใครละ
ของลุง
ลุงจะถามแม่นั่นแหละให้แม่ตอบไปเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันเป็น digital footprint อยู่แล้ว
ใช่
นะมันผ่านไลฟ์นี่ก็เชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีคน cap ไปเดี๋ยวก็จะต้องมีคนนู่นนี่นั่นโน่นให้จบที่ตรงนี้
คือ จะบอก
แล้วเดี๋ยวจะถามไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องและเป็นคำถามที่หลายๆคนอยากรู้เพราะฉะนั้นดูไลฟ์กันไปเรื่อยๆนะครับ
คือจริงๆถ้าสมมติถ้าพูดถึงเรื่องตัวเลขนะจริงๆทุกคนอย่างที่บอกว่าวันนี้เรายังไม่ได้เกิดการเจรจากันอย่างเป็นทางการคือจริงๆเจรจาไปแล้วแหละเป็นทางการไปแล้วโทษทีเจรจาอย่างเป็นทางการกันไปแล้ว
คุยแล้วใช่ปะ
ก่อนหน้านี้คุยไปแล้วค่ะคุยไปแล้วแล้วก็
อ๋อโอเคโอเค
หาแนวทางร่วมกันแต่ว่าก็เข้าใจว่าหลายๆอย่างมันอาจจะยังแบบ แนวทางการแก้ไขมันอาจจะยังไม่ชัดเจนหรือเลื่อนลอยอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดอะไรขึ้นได้แล้วก็ความไม่เข้าใจความ
อืม
คนเสียหายหรือคนที่เขารู้สึกว่าเขาก็จะยังไงได้บ้างแต่วันนี้นานาก็เข้าใจแล้วว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันอยู่ที่ชนน่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ยังมีหนึ่งท่านนะคะยังไม่ได้รับโทรศัพท์ก็เดี๋ยวรอว่า
ยังไม่ได้คุยกันใช่ไหม
สุดท้าย ว่าสุดท้ายแล้วตัวเลขนี้มันจะเซตลงอยู่ที่เท่าไหร่นะเราก็จะได้เข้าใจแล้วค่อยตอบทีเดียวว่า
อยู่ที่เท่าไหร่ โอเคโอเคโอเค
รวมเบ็ดเสร็จแล้วมันเป็นยังไงนะคะ
เอางี้ก็คือตัวเลขต่างๆเนาะที่เราได้ไปได้ฟังมาจากสื่อต่างๆเนาะอันนั้นเราก็เข้าใจเนาะ เดี๋ยวไม่ไลฟ์วันนี้ไม่น่าจะทันเนาะเอาเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์กันเลยแล้วก็ต้องมีแบบคนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายด้วยเนาะนะครับ
คงไม่ทันนะ อ่ะก็
จะต้องแบบจะต้องคุยกันก่อนเนาะว่ายังไงแต่ไม่ใช่วันนี้ขอรวบรวมข้อมูลอีกนิดนึง
ค่ะ
นะครับ
อ่ะพี่บอยรู้ถึงเก้าอี้ข้างหลังหน่อยค่ะเออข้างหลังค่ะพี่บอย
มานี่เดี๋ยวตะกี้มีคนถามว่าพี่ดาด้าเป็นไงบ้างวันนี้พี่บอยไปหาดาด้ามาก่อนจะมาหาแม่เนี่ย
ค่ะ
วันนี้นัดกินข้าวกับดาด้าก็เคลียร์ใจกัน ในหลายๆส่วนเลยทีเดียวนะฮะ ไม่แน่เดี๋ยวจะชวนดาด้ามานั่งตรงนี้ด้วย นะฮะจริงๆนางก็ยินดีนั่นแหละแม่ก็คุยกันนะครับในหลายๆ
คือ
part ในหลายๆคนแต่ละคนก็จะมีความรู้สึกแล้วก็มีอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะแม่เนาะ
ใช่แต่สิ่ง
ตามนั้น
หนึ่งนะพี่บอยที่พอพี่บอยรู้ทุกอย่างแล้ววันหนึ่งพี่บอยบอกว่า เออทำไมสู้อยู่คนเดียววะทำไมไม่พูดทำไมมันเป็นอะไรทำไม
คือเราเข้าใจว่าปัญหามันหนักเกินไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะสามารถแบบ รับมันได้อะสิ่งแรกที่ลุงถามก็คือว่า มึงนอนหลับได้ยังไงวะ มึงยังนอนหลับได้ มึงยังยิ้มให้กูได้มึงยังโทรไปเชียร์กูตอนกูจะแข่งเทนนิสได้มึงยังอะไรได้อย่างเงี้ยมันต้องใช้พลังแล้วก็ ต้องแข็งแรงแค่ไหนอ่ะมันถึงจะสามารถแบบ ยังทำให้ลุงอ่ะที่ยังไม่รู้เรื่องอ่ะยังเชื่อสนิทใจว่าแม่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแม่เลย อยากรู้เคล็ดลับตรงนี้จริงๆว่า
ไม่ได้เป็นเคล็ดลับที่ดีเลยลุงเอ้ย
มันต้องสะกดจิตตัวเองยังไงบ้างอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นเคล็ดลับที่ดีนะบอกก่อนอันนี้คือไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลยคืออย่างเดียวเลยลุงแรกคืออะไร
ครับ
ไม่มีความกล้าพอ ขี้ขลาด ขี้ขลาด ไม่กล้าข้ามกำแพงความ กลัว กว่าพี่เวจะรู้ก็คือผ่านไปแบบ
อือฮึ
ระยะเวลาหนึ่งวันนี้เข้าใจนะคอมเมนต์หลายคอมเมนต์อาจจะแบบเอ้ยเป็นไปได้ยังไงพี่เวจะไม่รู้รู้ค่ะแต่เพิ่งรู้ไม่ได้รู้
ไม่ได้ต่างกับลุง